วันนี้ที่เราคอยเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ที่เราคอย
วันนี้ที่เราคอย
สักทีก็ตื่นเต้นนะครับเมื่อคืนตื่นเต้นมากครับว่าแบบจะเป็นยังไงนะรอดู ก็ เดี๋ยวจะได้เข้าไปดูพร้อมกันแล้วครับ EP 1ใช่ครับเป็น มนุษย์กลุ่มแรกที่จะได้ดู EP 1
มนุษย์คนแรก คนแรกในโลก
คนแรกของไทยครับ
อิน
คนตัดอาจจะได้เห็นก่อน เราอาจจะเป็น
นะครับ
คนกลุ่มที่10
อืม
ครับก็ดีใจครับดีใจที่ความพยายามของทุกคนเนี่ยแหละทั้งนักแสดงทั้งทีมงานทั้งผู้จัดทั้งผู้จัดการเราทั้งเราเองก็ตั้งใจมากๆแล้ววันเนี้ยก็เป็นเหมือนวันเริ่มต้นของความตั้งใจเราก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปตื่นเต้นไปดูในโรงพร้อมกันเลยครับ
อยากให้ขยายความทุ่มเทหน่อยว่าเราทุ่มเทขนาดไหนกับซีรีส์เรื่องนี้
ผมว่าแต่ละคนเขาก็ทุ่มเทตาม character ที่เขาได้รับแหละอย่างของผมผมก็มุ่งไปทาง character ตัวเองเราก็ หา reference เยอะมากๆเลยครับผมไปดูหนัง มาเยอะอะไรเงี้ยอย่าง ความ character นักทวงหนี้เลยก็ไปดูว่าเราเล่นเป็นใครดีก็ไปดูพี่น้อยอันธพาลคลองเมืองอะไรเงี้ยเขาก็จะเงียบจะขรึมจะก็ศึกษามาแล้วก็ไปดู Peaky Blinders ก็ดูในตอนเขาโกรธตอนตัดสินใจหรือว่าความคล้ายที่พ่วงกับบีฟผมก็ไปดู Bloodhound ซีรีส์เกาหลี
อืม
ซึ่ง character พระเอกก็จะ สุภาพแบบไม่อยากสู้แต่จำเป็นต้องสู้อะไรเงี้ยก็เลยดึงข้อดีของแต่ละตัวดูเยอะเลยครับต้มยำกุ้งดูอะไรซีนผมดูมาเยอะมากก็เลยนั่นแหละรวมมาเป็นวันนี้ครับ
ของผมก็นั่นแหละต้องบอกอย่างที่บอกไปว่า คือซีรีส์เรื่องนี้ผมใช้ทุกประสบการณ์ที่ทำงานมาครับนำมาปรับใช้ทุกอย่างแล้วก็ได้ใช้ด้วย ไอ action ผมก็ได้ทำแล้วตัวละครตัวนี้คือ มันต้องปลอมแปลงเป็นหลาย character มากๆคือมันเป็นความท้าทายมากๆว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมเราก็ต้องทำการบ้านเจาะไปทีละตัวเลยว่า คนเนี้ยเขาเป็นยังไงต้องทำถึงขนาดว่า แบบเยอะอะก่อนเข้าซีนผมก็ต้อง sync กับตัวละครอย่างเช่นคนก็จะเห็น กิจกรรมแปลกๆของผมอย่างเช่นผมจะเดินวนเพื่อให้มัน sync กับตัวละครเพราะว่าในวันวันหนึ่งอ่ะเราไม่ได้ถ่ายตัวนั้นไปเลยทั้งหมดครับสลับเป็นโจ๊กเกอร์เป็นตัวนี้ สลับมาเป็นอีก character หนึ่งอ่ะ เราสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องทำให้ร่างกายมันประสานกับบทให้ได้อะไรเงี้ยก็
ในระหว่างที่พยายาม sync หยิ่นที่เห็นเขาอ่ะหยิ่น get ไหมว่าตอนนั้นเขากำลัง sync ตัวละครเราเขากำลังทำอะไร
ก็เห็นวิธีการนะเขาก็ทำก็อะไรบางทีก็มาทำ มาเล่นๆมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นหนึ่งวิธีซึมซับด้วยเพราะว่าที่เราเห็นเขาเล่นก็ถูกเอาไปใช้ในซีนด้วยอะไรเงี้ยก็เห็นครับซึ่งอย่างที่ผมบอกแหละคือความยากของแต่ละคนมัน คนละแบบ
อืม
ใช่ครับแต่ละคนก็นั่นแหละอย่างที่เห็นว่า ทำการบ้านมาดีแน่นอนชัวร์ๆเพื่อที่จะมารับเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อยากให้หยิ่นพูดถึงเสน่ห์ในตัวละครที่หยิ่นได้รับค่ะว่ามันเขาเป็นคนยังไงแล้วเรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์
เสน่ห์ของตัวนี้คือ คือผมว่าคนแบบนี้หาในชีวิตประจำวันยาก
อืม
มากจริงๆคือแทบจะเป็นตัวละครที่อยู่ ในการ์ตูนอยู่ในซีรีส์ซะมากกว่าคือเขาจะ เน้นยุติธรรมเป็นหลักเลยอ่ะคืออะไรก็ตามที่ใครต้องการความช่วยเหลือคือเขาจะไปแล้วเขา เนี่ยแหละเป็นเสน่ห์ของตัวนี้คือสายพระเอกที่ชอบเจออะ
อ่า
ชอบไปแบบช่วยเหลือคนอื่นมากๆเลยโดยไม่ได้คิดถึงผลลัพธ์
อืม
ว่ามันจะแย่ต่อใครไหมหรืออะไรเงี้ยคือเขาจะเป็นประเภทเนี้ย เหมือนเราเห็นเนี่ยสมมติตอนนี้มีคนสู้กันนะเขาจะไปวิ่งไปช่วยแล้ว
อ่าโดยที่ไม่คำนึงถึงเรา
จะแบบเฮ้ย ใช่แบบโจรหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นเราเราก็จะเฮ้ยยืนดูก่อนเกิดอะไรขึ้นนะ คือเขาจะเป็น type นี้ครับ
อืม
ก็มีครับถ้าเป็นความนิ่งก็จะถูกนำไปใช้เพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็นิ่งๆอยู่แล้วแต่ไม่ใช่อะไรเราประหยัดพลังงานเนี่ยครับว่าในหนึ่งวันเราก็ต้องทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ย ใน part ที่เขา เป็นอีกฝั่งหนึ่ง part ที่โตแล้วที่ทำงานตรงนี้ก็จะได้ความนิ่งก็ ผมว่าก็ได้หน้านิ่งเราเป็นประโยชน์มาใช้นะก็ดีครับ
ตอนนี้พี่วอลกำลัง keep character อยู่ปะคะ
ไม่ได้ทีฟไม่ได้คีบครับ มันดูออกเหรอครับ บางทีก็เฮ้ยแม่งมีคนไอ้นี่แล้วโอเคครับไม่ใช่ไม่ใช่ คือไม่รู้ดูไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่ามันคีปหรือเปล่าแต่ว่าก็มีคนทักเหมือนกันว่าบุคลิกมันดูเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ พยายามกลับมาเป็น วอลเหมือนกันแต่ไม่ใช่หลัก method ไม่ได้อะไรนะคือการแต่งตัวอาจจะเป็นเพราะรอยสักหรือว่าอาจจะเป็นเพราะทรงผมแล้วเราอาจจะใช้หน้าตาของโจ๊กเกอร์มาเป็นเวลานานจนมันชินแต่ว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ นิสัยอะไรยังเหมือนเดิมแค่รู้สึกว่า พอมันใช้งานพอมันทำงานเยอะกับพอมันทำงานบ้านกับตัวละครตัวเนี้ยเยอะ เราจะชินกับการพูดกับการทำ character นั้นโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้มากกว่า
ในชีวิตประจำวันของเรา
ก็ใช่เพราะเราทำงาน อย่างถ่ายอะเราถ่ายอาทิตย์หนึ่งอะ4 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเรากับผมก็จะได้อยู่กับตัวละครแบบเยอะมากๆนั่นแหละมันก็จะเลยจะแบบบางทีก็เล่นเล่นกันไปในบทบางทีก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งบางทีก็จะใช้ character นี้ คุยกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะติดมาบ้างแต่ว่ายังเหมือนเดิมทุกอย่าง
อยากให้เล่าถึงบรรยากาศในกองมันน่าจะสนุกมากเพราะว่าเพื่อนๆเราก็เยอะมาก
สนุกสนุกมากๆแล้วคือสนุกแม้กระทั่งตอนถ่ายทำอยู่แล้วเราเจอกับแก๊งที่ รู้จักกันอยู่แล้วด้วยแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ก็คือไม่ต่างกันพลังล้นเหลือเหมือนกันแล้วก็มี passion อะไรเหมือนกันเวลาเราเล่นเนี่ย เราจะเล่นแบบ ชนิดที่ว่า บทเขียนอย่างเงี้ย 50%เราเล่นไปประมาณ70%อะไรเงี้ยครับก็คือสนุกมากแล้วก็เป็นซีรีส์ที่มันมากๆฮะ
ก็เหมือนที่พูดเลยครับเวลาเข้าเราก็เข้ากลุ่มเดียวกันนั่นแหละหลักๆเราก็เป็นเพื่อนเราที่เราถ่ายรายการกันมา4คนซึ่งอันเนี้ยรู้มือกันอยู่แล้วแล้วพอไปในซีนแบบ character ของแต่ละตัวก็คนละแบบแล้วเขาก็ชู character เขาออกมาให้ มันสนุกขึ้นมันในหนึ่งกลุ่มมันเลยทำให้สะท้อนว่าในหนึ่งกลุ่มมันมีคนแบบนี้จริงๆนะแล้วมันสนุกมากแล้วนอกจากกลุ่มที่เราไปแสดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตากล้องน้องๆหรือแม้กระทั่งผู้กำกับเองทุกคนก็ผมรู้สึกว่าเขา น่าจะอยู่วัยเดียวกับเรามั้งไม่ได้ diff กันมากเพราะฉะนั้น เคมีอ่ะการเป็นเพื่อนกันการเล่นกัน มันสนุกอ่ะคืออย่างที่ผ่านๆมาเราทำงานเราก็จะมีคนที่สูงวัยหรือว่าอะไรด้วยเวลาเราเล่นเขาก็อาจจะไม่ได้เล่นกับเราด้วยแต่ว่าทีมเนี้ย 90% เลยเล่นกับเราตลอดทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยมันเลยทำให้รู้สึกว่าถึงแม้ทำงานหนัก ผมก็อยากมานะอยากมาเล่นอยากมาอะไรซึ่งแบบ สนุกอยู่กับทีมนี้สนุกมากๆครับ
ขอย้ายพูดถึงคิวบูบ้าง
ครับ
คิวบูของเรามันยังไงบ้างเรื่องนี้ เห็นว่าฉ่ำเลย
หนักครับหนักมากก็คือในผมพูดตลอดเลยว่าในเวลาถ่ายทำคิวบูหนึ่งซีนใหญ่ๆแล้วกันครับที่ไม่ใช่แค่ต่อยเรียกน้ำย่อยอ่ะที่แบบบู๊กันจริงๆอะไรเงี้ยมันใช้เวลา3ชั่วโมงขึ้นอยู่แล้วเราตีไปได้เลยว่า1ชั่วโมงอ่ะต่อ1นาทีในเรื่อง
อืม
ซึ่งโอ้โหเทควันโดที่เห็นใน teaser ผมถ่ายตั้งแต่เช้าเสร็จบ่าย 2อ่ะตั้งแต่น่าจะ8โมงไหมครับเสร็จบ่าย 2ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าในที่ฉายเนี่ยมันจะอยู่กี่นาทีใช่แล้วก็แต่ละคนก็เตรียมตัวมา หนักพอสมควรอย่างผมก็เตรียมตัวครับก็มีการไปซื้อกระสอบทรายไว้ที่บ้านมีไปเรียนเทควันโดแยกมีไปอันนี้เราลองหาถ้าคือ ความแตกต่างมันอยู่ที่ สู้ในชีวิตจริงอะเทควันโดสู้จริงๆอะ ถ้าเขาไม่ต้องกังวลว่าสวยไม่สวยแต่พอในหนังอะเราต้องไปพะวงให้มันสวยเราต้องยืดให้สุดเราต้องอะไรเงี้ยครับซึ่งโอ้โหยากต้องมีไปคุยกับผู้กำกับคุยกับคนทำคิวบูก็ แต่กว่าจะได้มาก็ลำบากครับแต่ดี
เสียน้ำตาไปบ้างไหม
เสียน้ำตา
เสียน้ำตามาบ้างไหมเกี่ยวกับคิวบูเสียน้ำตาไหลเจ็บมันปวดมัน
อ๋อเจ็บมีครับแต่ว่าเจ็บถึงขั้นร้องไห้ไม่เสียเราจะเป็นเจ็บแล้วแบบโอ้เจ็บแบบโอ้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนก็มาช่วย save เราดีมากครับ ก็ทุกวันนี้บูก็ใส่ที่ save เข่าใส่อะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เจ็บเข่า
ว่า บูเรา
คิวบูอ่ะ ก็มีครับผมก็มีในส่วนบูอยู่ก็ได้ไปฝึกซ้อมได้ไปอะไรบ้างครับแต่ว่าผมจะเป็นคนที่ดวงมันจะไม่เจ็บตัวครับ เวลาเราทำอะไรที่มันเสี่ยงที่มันอะไรผมจะมักจะไม่เจ็บตัว เสมอก็รอดปลอดภัยไม่มีอะไรบาดเจ็บ อะไรแต่ว่าก็บูก็จริงๆอย่างที่พูดครับบูเนี่ยที่เราใช้อ่ะ นาทีหนึ่งอ่ะเราถ่ายเป็นชั่วโมงเลยครับเราจะได้เพราะมันเก็บหลายๆซีนมากๆครับแล้วมันต้องเป๊ะด้วยไม่งั้นเราจะเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าเกิดมันมีการบิดคิวเราก็ต้องซ้อมดีๆครับ หืม
มีโอกาสไปใช้กระสอบทรายที่บ้านหญิงบ้างไหมคะ
ไม่มีครับผมเป็นกระสอบข้าวสารใช้แทนมันไอ้นี่กว่าครับ
พูดถึงเพลงประกอบ
ครับ
เรื่องนี้หน่อยเห็นว่าได้พี่แท็กโรมา เป็นยังไงคะทำไมถึงได้พี่แท็กโรมา
เราก็ติดต่อไปเพราะว่า character ของตัววงกับแนวเพลงของเขามัน มีความกวนมีความสนุกแล้วก็ เราก็ได้ยินมาบ่อยเกี่ยวกับเพลงที่มันกวนๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า character ของตัวเรื่องไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหรือว่า character ของแต่ละคนน่ะมันเหมาะกับวงดนตรีวงนี้มากๆแล้วเขาก็ทำเพลงออกมา ได้ดูเป็นการโจรกรรม action ที่มันซนๆนะฮะก็ดีมากฮะ
ตอนฟังครั้งแรกรู้สึกยังไง
รู้สึกเดือดมาก
เดือดเดือดเลยเหรอ
จริงๆโอ้โหเสียงกีตาร์มาแหละ
เออ
โซโล่พี่รัฐคือแบบ
มันจะมีโอกาสที่แบบว่าเราจะได้ร้องเพลงนี้
ผมว่าต้องมีผมว่ามีอยู่แล้ว
อ่า วันนี้เลยไหมคะ
วันนี้อาจจะได้แค่ท่อนฮุก
อันนี้อาจจะ
ลองท่อนฮุก
แต่ไม่จบ
ท่อนฮุกก็อาจจะมั่วด้วยนะฮะ
เออ อ่ะแล้วอย่างเพลง มีบอกว่าจะมีเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ spoil ได้ไหม
ก็ชื่อเพลง spoil ไปแล้วครับทำไมต้องเป็นเธอนะครับก็เป็นเพลงที่อาจจะไม่เดือดไม่ได้เดือดเท่าแต่ว่าเป็นเพลง mood medium กลางๆครับคนฟังได้สบายๆก็จะเล่าถึงเนื้อเรื่องเกี่ยวกับความหมายว่าทำไมต้องเป็น แจ็คหรือทำไมต้องเป็นโจ๊กในเนื้อเรื่องนะครับก็จะสื่อถึงตรงนั้นมากกว่าว่าทำไมคนสองคนถึง อยู่ด้วยกันเพราะอะไรทำไมต้องเป็นเขาเท่านั้นอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อยากให้เล่านิดนึงคิดว่า character เขาเรียกว่าอะไรใน character แจ็คกับโจ๊กมันมีส่วนที่เหมือนกับที่กัน ให้คำตอบทั้งคู่ อย่างวอลคิดว่ามีอะไรที่เหมือน
เหมือนยินเหรอ
อืม
ผมว่าความนิ่ง
อืม
ความแบบ เออหน้านิ่งๆ พูดน้อยๆแล้วก็ นั่นแหละประมาณนั้นใช่ฮะ
ตามใจดวงใจยินหรือเปล่า
ครับผม
อืม
อะไรนะครับ
คิดอยู่นิ่งอยู่
ใช่ครับ method <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ครับก็ มันมีความคล้ายอย่างนี้แหละครับไอ้ของเขาก็ผมรู้สึกว่าก็เจ้าเล่ห์ ก็เป็นความคือเราทำงานด้วยกันก็เห็นอยู่เวลาเล่นเกมเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมี
อ่า
trick ที่บิดออกมาเพื่อที่จะเล่นแต่ว่าไม่ใช่เพื่อที่จะโกงอะไรนะเพื่อที่จะสร้างความเฮฮาอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าเขาก็ดึงข้อดีของตัวเองได้แบบด้านคำพูดด้านอะไร ให้มันดูสนุกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็นี่แหละก็ ด้านเจ้าเล่ห์
การได้ทำงานด้วยกันอีกครั้งมันดียังไง
มันดีตรงที่ว่าเราก็ทำงานด้วยกันแทบทุกวันนะ แล้วมันก็จะไม่มี moment ที่ว่า กล้าๆกลัวๆเวลาเล่นอะไรเราเล่นสุด อย่างที่บอกว่าพอมันได้เจอกับ คู่ที่ทำงานด้วยกันมานานแล้วมันสนิทกันนะครับเวลาเราเล่นอะไรเรา บางทีเราเล่นเกินกว่า dialogue ที่มันจะบรรยายได้ มันจะเป็นอีก mood หนึ่งแล้วมันทำให้คุณภาพของงานอ่ะผมรู้ในส่วนตัวผมอ่ะผมว่ามันดีขึ้นแล้วมันเข้มข้นขึ้น คือเราพร้อมจะลุยมันมี passion คนที่มี passion มาทำงานด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะคู่ไม่ใช่แค่เฉพาะคู่เราครับ ทั้งทีมงานทั้งทุกคนนะทุกคนแบบพร้อมจะใส่สุด มากๆฮะ
ถ้าพูดถึงคิวบูแล้วฉากหวานๆของเรามีบ้างไหมคะ
อืม
มีแต่บูอ่ะหรือว่ามีแบบหวานๆบ้างไหม
ก็มัน ก็อาจจะมีครับ แต่ว่าด้วยเนี่ยเดี๋ยวพอซีรีส์แรกออกไปแล้วอ่ะคือเรื่องนี้เราอยากให้มันมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดแบบ ความสัมพันธ์ของมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูเลยว่าถ้าความสัมพันธ์มันแย่ขนาดเนี้ยเราจะหวานเลยมันผมว่ามันอาจจะเพี้ยนในเรื่องของไทม์ไลน์ไปหน่อยแต่ว่ามีแน่นอนครับแต่รอดูว่าเป็นเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
มันจะหวานร้อยไหม
หืม
อะไรนะครับ
มันจะหวานร้อย
หวานร้อยสุขภาพก็ไม่ค่อยดีดิมันต้องมีขมบ้าง ใช่ไหม อเมริกาโน่คุณยังสั่งไม่ใส่น้ำตาลเลย
มันห่างหายไปนานไงก็อยากได้หวานร้อยบ้าง
อืม
แฟนๆไม่ชอบให้หยิ่นวอร์หวานครับเขาบอกว่ามันตลก ใช่ครับเวลาเล่นกันบนเวทีอะไรเงี้ยเขาก็จะ มันตลกอย่าเล่นมันตลก
ไม่อันนี้เราคิดเองหรือเปล่า
มีเสียง เนี่ยถ้าเกิดถามเนี่ยเขาก็พูด
เป็นหมูยอนี่คือสู้ชีวิตเหมือนกันเนาะ
ไอ้สู้เรื่องนี้แบบรอดูเลยแบบ
แบบ ครบรสดีกว่า มันต้องมีอยู่แล้วครับ ความหวาน แต่จะตอนไหนก็ติดตามนะฮะ รอดู
เราต้องติดตามทางไหนนะ
ทางช่อง 3 ครับ
HD
HD แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดู uncut แบบเต็มๆแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ
เป็นแบบหวานร้อย
แบบหวานร้อยต้อง iQIYI ครับ เต็มที่ แบบไม่ตัดไม่คัด uncut
ดูแบบอิ่มๆตามที่ตัวบทมันต้องการจะสื่อเลยครับไม่ตัดตรงไหนไปก็แล้วเราก็ดูได้สองรอบไงเราก็ดูช่อง 3ก่อนแล้วก็ดูอุ๊ย
อิ่มอิ่ม อืม
มันจะสนุกขึ้นขนาดไหนนะแตกต่างไงเราไปดู iQIYI ต่อซึ่งผมรับประกันว่าไม่ผิดหวัง
ใช่
ขอบคุณค่ะ มันก็นี่ก่อนก็ได้ไล่ไปลูกนี่เดี๋ยวไป ขึ้นมาข้างหน้า ทำน้อย
อ๋อ
นะ
นะอ่ะพี่หนึ่งสองสามอ่ะวอค่ะ โอเคค่ะ
ขอมือถือได้มือถือนี้นะลูก